สวัสดีครับผมก๊อฟ Specialist Caraudio นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปพิเศษนะครับ ก็คือวันนี้เราอยู่ใน Harley-Davidson Street Glide สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่คือลำโพงเดิมก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับนี่ครับ นี่คือลำโพงเดิมติดรถมานะครับ Harley Street Glide สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นลำโพง หกจุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งเป็น อ่าเขาเรียกว่าแกนร่วมแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะไม่มี tweeter ข้างนอกนะครับ ตัวนี้มี tweeter ในตัวนะครับนะครับ อันนี้จะเป็นรวมชิ้นนะครับ ของ Harley-Davidson นะครับ อ่าเดี๋ยวเราครับจะนำเข้าจากประเทศอิตาลีนะครับ จะเป็นสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับ เฉพาะของ Harley-Davidson เท่านั้นครับ และใส่ได้ Harley ทุกรุ่นด้วยครับ เป็นลำโพงยี่ห้อนะครับของ Hertz นะครับ ตัวนี้นะครับ นำเข้าจากอิตาลีนะครับ ในรุ่น เอส เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า Neo นะครับ SPL Show คืออะไรครับ เป็นลำโพงที่แสดงงานกลางแจ้งดีกว่านะครับ ไว้เปิดกลางแจ้งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลำโพงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดึงยังไม่ค่อยออกครับเนี่ย โอ้โห หนักมากนะครับ แล้วก็ดูวัสดุนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยนะครับ กันน้ำนะครับ นะครับ ในดูในส่วนของด้านหลังครับ พรีเมียมสุดๆเลยครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห ติดหนึบเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ลำโพงของ Hertz ตัวนี้นะครับ ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ติดเป็นจำนวนมากนะครับ ตัวนี้ไว้สำหรับ Harley-Davidson เท่านั้นเลยครับ จะเป็นเซ็ตตรงรุ่นทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นด้วยครับ ที่สำคัญนะครับ เราจะไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดประกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลครับ เราใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อครับ สักครู่เดียว โอเคครับ นี่คือชุดปลั๊กเดิมนะครับ ของโรงงานนะครับ นี่แหละเราใช้ชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับ โอเคครับ ดูในส่วนของลำโพงครับ นี่ครับ นี่ครับ Hertz นะครับ นี่ครับ ชุดปลั๊กตรงรุ่นเช่นเดียวครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะใส่ครับ โอเคครับ ในที่สุดนะครับ เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ เป็นลำโพงของ Hertz นะครับ นำเข้าจากอิตาลีนะครับ เป็นลำโพงแกนร่วมนะครับ ตัวนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เอส เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า Neo ครับ โอเคครับ ใน Street Glide สองพันยี่สิบสี่ ครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงครับ สักครู่เดียวครับ นี่คือลำโพงเดิมนะครับ ของ Harley-Davidson นะครับ Make in China นะครับ นี่ฮะ น้ำหนักนี่เบามากๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ น้ำหนักเบาจริงๆนะครับ แต่ลำโพงเดิมมาเนี่ยของ Harley เนี่ยคือกันน้ำแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ฮะ เราจะเปลี่ยนเป็น Hertz นะครับ เอส เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า Neo ครับ ชุดปลั๊กตรงรุ่นครับ โอเคครับ สักครู่เดียวครับ
ตะวันและฟ้ามืดตอนเย็นเย็น จะเป็นเวลาที่ใจหายปลายท้องฟ้ากับแดดรำไร ฉันเหมือนใจจะขาดยังกังวลห่วงใครบางคน ที่ไม่อยากพบและ เจอยังคิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
ไม่เคยได้รู้เธอเป็นไง คราวคราวเงียบหายเมื่อเจอ กัน เธอมีใคร
โอเคครับฟังแนวครับ
มา
ลำโพง Hertz ครับ
忘了是什么时候，习惯了一些问候，听老情歌最后一首，轻轻的唇在颤抖。时间像无边的海，我们在无力的游。思念在前后，交心在左右，谁在挥舞着衣袖？你会爱我到什么时候？你会陪我到每个路口？我不知道用什么理由
โอเคครับ ฟังแนวครับ
让你可以和。 When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more.
Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me.
Harley Street Glide สองพันยี่สิบสี่ ครับ
When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sounds of violins long before.
โอเคครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ใช้ Harley Street Glide Road Glide ตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ จนถึง สองพันยี่สิบสี่ คือปีนี้นั่นเองนะครับ สามารถนะครับติดตั้งลำโพง Hertz ตรงรุ่นได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามได้ครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ย้ำนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด Golf Specialist Caraudio ครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ